คนรอตามจีบกันเป็นแถว เปิดหกคนดัง มีข่าวหนุ่มๆ รุมขายขนมจีบ โสดมานานหลายปี แต่ก็ใช่ว่าจะไร้คู่ แม้ว่าบางคนจะอายุมากแล้ว แต่ก็ยังสวย แถมยังเป็นแม่ม่ายลูกติด แต่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคในการมีหนุ่มๆ มารุมขายขนมจีบ จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ หก ลาล่าอาสยาม หลังจากที่ประกาศตัวว่าเป็นสาวโสด ก็มีข่าวข่าวว่าหนุ่มๆรุมขายขนมจีบเพียบ แม้ว่าสาวลาล่าจะอายุเข้าเลขสี่แล้ว แต่ความฮอตของเธอก็ไม่แผ่วเลยจริงๆ แถมยังสวยวันสวยคืน ล่าสุดโดนพระเอกหนุ่มอย่างบิ๊กเอ็มประกาศจีบผ่าน ไอ จี ทำเอาเจ้าตัวเขินหนักจนหน้าแดงกันเลยทีเดียว อันดับที่ ห้า เฟย์พรปวี ครองโสดมานานแล้ว เห็นสวยๆแบบนี้มีหรือที่จะไม่มีหนุ่มๆรอขายขนมจีบ ล่าสุดออกมายอมรับว่าโดนหนุ่มบอยปกรณ์ตามจีบอยู่นั่นเอง แต่ยังคงยืนยันสถานะว่าตอนนี้เป็นแค่พี่น้อง จนแฟนๆต่างลุ้นเชียร์ให้กลายเป็นคู่จริง ส่วนในอนาคตอาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่ เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า อันดับที่ สี่ โบเมลดา บอกเลยว่าตั้งแต่โสดมาก็เหมือนชีวิตจะแฮปปี้เป็นพิเศษ แต่ล่าสุดก็เหมือนว่าจะทำให้หลายๆคนอกหักไปซะแล้ว หลังจากมีการออกมาทำคลิปเที่ยวกับหนุ่มอาเล็กธีรเดช จนแฟนๆต่างเชียร์ให้เป็นคู่จิ้น ยิ่งมาตอนสัมภาษณ์ทำเอาสาวโบถึงกับไปไม่เป็น แถมหนุ่มอาเล็กก็หลุดโป๊ะเรียกสาวโบว่าแฟน และดูเหมือนว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเห็นโมเมนต์ตอนไปเที่ยวเชียงรายด้วยกันแล้ว แถมยังเป็นการเจอครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ารักมากเลยจริงๆ อันดับที่ สาม ใบเฟิร์นพิมชนก อยู่เป็นโสดมานาน ถึงกับต้องเอ่ยปากว่าชินกับการโสดไปเสียแล้ว แถมยังมีหนุ่มๆคอยมาตามจีบเพียบ แต่สาวใบเฟิร์นก็ยังไม่ได้เลือกใครมาเป็นคนรู้ใจ จนคุณแม่ออกปากว่าอยากได้ลูกเขย ถึงแม้ว่าจะมีคู่จิ้นอย่างนายณภัทร แถมคุณแม่ของฝ่ายชายก็อยากได้สาวใบเฟิร์นมาเป็นสะใภ้อีกด้วย แต่งานนี้ใครจะเป็นหนุ่มผู้โชคดีก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า อันดับที่ สอง มีนพิชยา ครองตัวโสดมานาน เห็นสวยๆแบบนี้ก็มีข่าวข่าวเหมือนกันว่าโดนหนุ่มๆตามจีบกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการตอกย้ำความโสดอีกขั้นถึงกับประกาศว่าใครมาขอแม่จะยกที่ดินให้ ห้าร้อย ไร่ งานนี้หนุ่มๆคนไหนอยากเป็นผู้โชคดีได้เป็นเขยตกถังข้าวสารก็รีบทำคะแนนกับสาวมีนได้แล้วนะจ๊ะ อันดับที่ หนึ่ง แอฟทักษอร กลายเป็นคุณแม่เนื้อหอมไปเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า หลังจากกลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้ไม่นาน ก็มีข่าวแววว่ามีหนุ่มๆตามจีบกันเพียบ แถมมาพร้อมกันถึง สี่ คนกันเลยทีเดียว แต่สาวแอฟก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ใช่ทั้ง สี่ คน และที่สำคัญโสดมานานและเหงาอีกด้วย นอกจากนี้สาวแอฟยังเผยสเปคที่ชอบอย่างหนุ่มกงยูนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามใครจะเป็นผู้ชนะหัวใจแม่ไม้คนนี้ก็คงต้องรอลุ้นต่อไปกันแล้วล่ะจ้า